นิทานเรื่องหมีและนักเดินทาง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนักเดินทางสองคนที่เป็นเพื่อนกันและออกเดินทางไปด้วยกันพวกเขาเดินทางผ่านป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าและพืชพันธุ์หลากหลายพวกเขาเดินกันอย่างมีความสุขและพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาจะได้พบเจอในป่านี้ วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านป่าหนาทึบ พวกเขาเห็นหมียักษ์ย้ายกำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขานักเดินทางทั้งสองคนตกใจมากหนึ่งในนั้น รู้วิธีปีนต้นไม้ จึงรีบปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เพื่อความปลอดภัย ส่วนอีกคนหนึ่งไม่รู้วิธีปีนต้นไม้แต่เขาจำได้ว่าหมีไม่ชอบกินศพ ดังนั้นเขาจึงทิ้งตัวลงนอนนิ่งบนพื้น และกลั้นหายใจทำตัวเป็นเหมือนคนตาย หมีเดินเข้ามาใกล้และดมกลิ่นนักเดินทางที่นอนอยู่บนพื้นหมีก็ดมที่หน้า และหูของเขาแล้วค่อยๆเดินจากไปเพราะคิดว่าชายคนนั้นตายแล้วนักเดินทางคนที่ปีนต้นไม้ จึงค่อยๆไต่ลงมาและถามเพื่อนของเขาว่าหมีบอกอะไรกับคุณบ้าง นักเดินทางที่นอนบนพื้นตอบว่าหมีบอกว่าอย่าเดินทางไปกับเพื่อนที่ทิ้งคุณในเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเพื่อนที่แท้จริงจะไม่ทิ้งเราในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ